รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องที่รักและชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel มาเชิญชวนทุกคนดูบันทึกหมาก AI กันเช่นเคยครับ หมากขาวเป็น AI ครับผมหมากฝั่งสีแดงเป็นผู้เล่น PlayOK เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ไปรับชมแต้มบุกของ AI ในขณะนี้พร้อมกันครับ AI เลือกเปิดกระดานด้วยเบี้ยหน้าเม็ดขึ้นไป มา ดูว่าจะสู้กันยังไงใน EP นี้ครับ เปิดเบี้ยคู่ขวาไปอีกแล้วครับสำหรับ AI รับด้วยม้าเทียม ขึ้นเบี้ยตัวนี้ขึ้นไป ทรงเหมือนจะเป็นม้ามังกร เอาครับผมไปไวเลยครับสำหรับ AI จังหวะนี้กินตัดด้วย แน่นอนครับก็ใช้เบี้ยนอกกินเข้าในรักษาเบี้ยคู่กลางไว้สำหรับหมากสีแดง แล้วก็ ตั้งเป็นม้ามังกรเลย AI โอ้โหเอาครับ จังหวะนี้ยังเหนียวอยู่ครับ AI มาอีกแล้วครับแต้มนี้กดหน้าขุนไว้เลย เดินโคนมาป้องกัน AI ตีขึ้นไปด้วยเบี้ยคู่ อย่างนี้ก็โดนทิ่มนี่ครับ AI เอ๊ยยังไงครับเนี่ยช็อตนี้มีแต้มอะไรซ่อนอยู่ครับเนี่ยทุกคน AI หลบม้ามา ตำแหน่งนี้ ดูว่ามีแต้มอะไรซ่อนอยู่สำหรับ AI จังหวะนี้โอ้โหจับม้าเดินไปที่เก่า เอ๊ยยังไงครับเนี่ย AI เครื่องรวนหรือเปล่า AI จังหวะนี้ ผู้เล่นเคครับผม ก็ไม่กินด้วยผมรักษาเบี้ยสูงโอ้โหเป็นช็อตวัดใจเลย เดินคูณครับจังหวะนี้ เอาครับ จังหวะนี้ครับ AI นั้นมีศอกกลับทุกคนแน่นอนครับผมใครจะไปเดินม้าเป็นตัวให้กินครับผมถ้ากินมานี่โคนแดงนี้ก็จะหลุดนะครับ เอาครับก็ยังตาดีครับแต่ผู้เล่น PlayOK ทำเอาตกอกตกใจหมดเลยสำหรับ AI นี่ นึกว่าเครื่องรวนซะแล้วนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวมานี่ถามต่อออกเลย เดินเม็ดอุด ไม่สนใจครับเมิน เดินเรือกดขุนไว้ก่อน AI บอกมันก็ยังหลายชั้นอยู่นะผู้เล่น PlayOK กินม้าก่อนละกัน ใช้เบี้ยกินด้วยจังหวะนี้โอ้โหเอาครับผมเป็นเบี้ยซ้อน จังหวะนี้ เดินขุนหลบครับ จังหวะนี้ก็ถือว่ามั่นคงครับสำหรับเบี้ย3ตัวนี้ครับถ้าใช้โคนกินเนี่ยมันอาจจะ เป็นจุดอ่อนได้สำหรับเบี้ยสูงนะครับ จังหวะนี้เดินเรือมา แต้มนี้ เอาใจเชียร์ผู้เล่นเพียงกัน AI โยกมาปีกขวา บุกตีขึ้นไปเลยโอ้โหเป็นไงแต้มนี้ สุดยอดจริงๆได้ทั้งทำลายโครงสร้างและก็ได้ทางเรือด้วย เอาไหมเนี่ยผู้เล่น PlayOK ไม่เอาครับผม อุดทางเรือไว้ก่อน ก็เหนียวอยู่ครับสำหรับหมากสีแดง AI ทำไง AI สลับมาตีปีกซ้ายโอ้โหแข็งเชิงนี่ร้ายจริงๆ ผู้เล่นโอเคโดนมวยเชิงซะแล้วครับโดนไป4เบี้ยปีกซ้ายทำไงตัดก่อนครับผม กินตัด เปิดแผลเลยปีกซ้าย จังหวะนี้ เอาไม่เอา AI บอกเอาครับผมดูครับเนี่ย แต้มนี้ สวยมากเลยครับเบี้ยสูงตรงตำแหน่งนี้ เอาครับตั้งรับยังเหนียวอยู่ครับ เหนียวใช่ไหม AI บอกเหนียวใช่ไหมจังหวะนี้เชื่อว่าโครงสร้างก็หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนโอ้โหเป็นไงครับเนี่ยติดตามมาถึงช็อตนี้เนี่ยเห็นทักษะในการทำลายโครงสร้างเบี้ยนี่ถือว่าน่าศึกษามากครับกินตัดจังหวะนี้เข้าไป ดูเนี่ยทุกคนจังหวะนี้ เอาหมุนหวยครับผม เริ่มรู้สึกหุนหวยนะ AI บอกหุนหวยแปลว่าอะไรครับผม AI ฟังไม่รู้เรื่องครับผมจังหวะนี้ จังหวะนี้ กินครับ เป็นช่วงชุลมุนวุ่นวายจริงๆเริ่มวุ่นวายแล้วครับผมสำหรับหน้าขุนแดง เดินเม็ด เบิร์นเบี้ยหงาย มาให้เม็ดกินจังหวะนี้ ร้ายจริงๆผู้เล่น POK นี่ก็มีลูกศอกลูกสวนอยู่ตลอดครับผม AI ทำไงดี AI จัดครับผมจังหวะนี้เอาโอ้โหใจจริงๆ AI ปล่อยโคนเลยครับ ดูความคิด AI ช็อตนี้ทำไมปล่อยโคนให้กินเป็นตัวขนาดนี้เอาลุก มีแต้มอะไรซ่อนอยู่ ยังเหนียวอยู่ครับผม AI นี่ก็ร้ายจริงๆเกมบุกก็ร้ายเกมตั้งรับก็ร้ายกาจครับ อ่ะเหนียวใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ครับผม ไปเรียกพวกมาช่วยละสำหรับผู้เล่น POK AI ครับโจมตีจุดอ่อนอีกแล้ว จังหวะนี้ จับกินเลย จังหวะนี้กินตัด สวนเลยครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยช็อตนี้ ร้ายจริงๆผู้เล่น POK นี่ ดูว่าอาวุธใครจะหนักกว่ากันครับกินครับ เห็นตาม้าหรือเปล่าเนี่ยสำหรับผู้เล่น POK ยังไงอะไรยังไงช็อตนี้ครับใช้โคนครับผมอ้าวค่อมเลย ช็อตนี้นี่ดีหรือเปล่าสำหรับผู้เล่น POK ใช้ม้ากินครับผมช็อตนี้ไม่มีอะไร ใช้ม้ากิน แลกกัน มา อาวุธก็เท่าๆครับผม <laughs> โหร้ายจริงๆ แต่ AI ก็ได้ทีบุกที่สวยกว่าครับผมโอ้โหจับเรือ ฟาดลุกเข้าไป เอาครับเนี่ย โอ้โหเล่นมาถึงจุดนี้นี่ถือว่าสุดยอดมากสำหรับผู้เล่น POK ครับ อ้อมม้ามาทางนี้ครับ ประมาทไม่ได้แล้วครับสำหรับผู้เล่น POK ช็อตนี้ดูครับเนี่ยขุน โอ้โหผู้เล่น POK เดินเรือมาแต้มนี้ อะไรดนจิตดนใจให้เดินเรือมาแต้มนี้ครับเนี่ย มันเป็นหมากบังคับนะครับถ้าไม่โดนก็ถ้าไม่เดินแต้มนี้ก็โดน คาดเรืออยู่ดีครับผมโอ้โห แหม่ AI นี่ ได้เปรียบปลายกระดานจริงๆครับสุดยอดมากครับในกระดานนี้นะครับก็ต้อง ยอมมอบตัวครับผม ก็เกมด้วยช็อตนี้ ลุกไปโอ้โหตายคาที่เลยสำหรับขุนแดงนะครับผม ก็น่าศึกษาจริงๆครับก็มีช่วงตีโต้ที่สนุกให้พวกเราได้ดูกันนะครับใน EP นี้นะก็ ศอกเจ็บเหมือนกันสำหรับผู้เล่น PlayOK นะครับ ขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับ และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับ ที่ต่อสู้ในกระดานนี้ด้วยกัน และสร้างสรรค์สุดยอดบันทึกหมากในครั้งนี้ไว้ให้พวกเราได้ศึกษากันนะครับ และขอขอบคุณทุกกำลังใจและการสนับสนุนจากทุกท่านด้วยนะครับ แล้วกลับมาดูแต้มบุกใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ